สำหรับลุงแมวแล้วนะครับซีรีส์ Trails เนี่ยนะเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบ JRPG เนี่ยต้องหามาเล่นนะครับ แล้วก็เป็นซีรีส์ที่ลุงแมวคาดหวังนะครับว่าวันหนึ่งจะสามารถเล่นได้จนหมดนะเพราะได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างมานานนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันสุดยอดในเชิงเนื้อเรื่องนะครับเป็นเหมือนมหากาพย์หนังสือต่อกันหลายเล่มมากๆนะครับลุงแมวก็อยากรู้ประสบการณ์ตรงนั้นเนอะแต่ว่าปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยก็คือหาช่องเข้า ไม่ได้สักทีนะครับผมเพราะว่ามันมีเยอะมากแล้วก็เหมือนกับเนื้อเรื่องมันดำเนินไปหมดแล้วเนี่ยไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดีนะครับแต่ว่าในที่สุดโอกาสนั้นก็มาถึงนะ Trails in the Sky นะครับเท่าที่ลุงแมวเข้าใจอันนี้น่าจะเป็นแบบเหมือนกับภาคแรกเริ่มต้นเลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องรู้อะไรมาก่อนเลยนะครับแล้วก็เล่นภาคนี้ไปได้เลยก็ลุงแมวก็เลยรีบกดโดยพลันนะครับจริงๆเนี่ยโหลดมาทั้งตัว demo บน Steam นะครับเล่นบน ROG Ally X แล้วเนอะแล้วก็โหลด demo ของ Switch 1 มาลองนะครับแต่ว่าในที่สุดก็ตัดสินใจนะครับที่จะเล่นบนตัว Switch 2 นะเพราะว่าหน้าจอเป็น 8 นิ้วนะครับผมในวิดีโอนี้เนี่ยก็เลยจะมาแบ่งปันนะว่าเล่นแล้วรู้สึกยังไงนะครับสำหรับ 2 ชั่วโมงแรกซึ่งแน่นอนว่าถ้าแค่ 2 ชั่วโมงแรกเนี่ยมีให้โหลด demo อยู่แล้วนะท่านผู้ชมสามารถไปโหลด demo ได้เลยนะครับถ้าเกิดอยากจะลองฟังว่ามันประมาณไหนยังไงเกมแนวไหนนะครับคุ้มค่า ในการที่จะไปโหลด demo หรือว่าเกมเต็มมาหรือเปล่านะครับก็วันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันกันโดยที่แน่นอนนะครับว่าลุงแมวจะไม่มีการพูดถึงเนื้อเรื่องไม่ spoil อะไรทั้งนั้นนะครับแต่ว่าอาจจะบอกทำนองว่าเกมนี้เนี่ยท่านผู้ชมจะต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับเพราะลุงแมวคิดว่าเกมนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นสุดยอดแห่งเกมนะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่เกมสำหรับทุกคนนะครับผมก็ลองมาดูกันก่อนนะอันแรกอยากคุยเรื่อง performance ก่อนเลยนะครับคือลุงแมวเล่นบน ROG Ally X นะก่อนหน้านี้นะครับ ตัว demo นะก็ เข้าใจว่าเป็น 1080p นะครับลุงแมวยังเห็น frame rate มันตกๆขึ้นๆอยู่เลยนะคือ frame rate ก็โอเคนะครับแต่ก็อาจจะถ้า run อยู่ที่ตัวแบตเตอรี่โหมด 25 วัตต์เนี่ยก็ frame rate ก็ยังไม่ได้ที่ 60 นิ่งๆเลยนะครับลุงแมวก็เลยมีความสงสัยว่า ถ้าเกิด port มาอยู่บน Switch 2 เนี่ยนะมันจะเล่นที่ 60 FPS ได้ยังไงนะครับผมโดยที่ไม่ลดกราฟิกเลยแล้วก็มีความกังวลอยู่นิดนึงว่าเขาจะลดกราฟิกไปแค่ไหนเพราะว่าลุงแมว ชอบกราฟิกของภาคนี้มากนะครับมันสวยงามสุดๆเลยเล่นบนตัว ROG Ally X เนอะแล้วก็ในที่สุดก็ได้คำตอบว่าตอนแรกเนี่ยโหลด demo บน Nintendo Switch 2 มาเล่นนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ย demo ที่ให้เล่นบน US เนี่ยมันเป็นเวอร์ชัน Nintendo Switch 1 นะ ก็มี frame rate ตกนะครับแล้วก็มีขอบแตกๆนะแต่ก็ด้วยหน้าจอ 8 นิ้วก็เลยตัดสินใจว่าโอ้นี่มันเจ๋งมากเลยนะเป็นประสบการณ์ที่ดีก็คิดว่าจะกดบนนี้แน่นะครับแล้วก็พอเมื่อวานเกมออกใช่ไหมก็ไปกดเวอร์ชัน Switch 2 มานะครับพอไปกดมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเล่นไป 2 ชั่วโมงเนี่ยเนอะความคมชัดนะครับผมเท่าที่ลองเล่นตลอดทั้งเกมอ่ะไม่ใช่ 1080p แน่ๆนะลุงแมวไม่แน่ใจว่ามันคือ 720p หรือว่า 900p นะครับ แต่ก็ถ้าดูจากหน้าจอของตัว Switch 2 เองนะครับ ก็จะเห็นตัวขอบแตกๆอยู่ประมาณหนึ่งนะ แต่ก็ถามว่าซีเรียสไหมก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ มันก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าคุณภาพแย่ แต่ก็ไม่ได้แบบชัดเป๊ะแหละ ก็มีเห็นขอบๆแตกๆอยู่บ้างนะครับ แล้วก็ในเชิงของ frame rate นะ ตอนเล่นปกตินะครับ เดินในตึกเนี่ยลุงแมวเข้าใจว่าน่าจะเกือบๆ60 หรือ 60 เนอะ แต่ว่าตอนที่เราเดินในเมืองนะครับ แล้วก็เดินในแถวแถวป่าแถวอะไรที่มันเริ่มต้อง render เยอะๆนะครับ หรือว่าศัตรูมาเนี่ยก็มีเฟรมตกไปบ้างนะ ถามว่ารู้สึกไหมก็รู้สึกนะคำว่ารู้สึกก็คือรู้สึกว่าเฟรมมันตกนะครับ แต่ว่าถามว่ามันแย่ไหมก็ไม่ได้แย่นะครับผม เพราะว่าถ้าเราเปรียบเทียบอย่างเช่นลุงแมวเองเนี่ย ROG Ally X มัน 7 นิ้วเนอะ อันนี้มัน 8 นิ้วนะ ก็ถือว่าโอเค ถ้าเกิดสมมุติว่าใครมี PlayStation 5 นะ อาจจะลองโหลดแล้วถ้ามี Portal ลองดูนะครับว่าท่านผู้ชมรับความแหลกได้ไหมนะ น่าจะเป็นตัวจบอีกอันหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่ากราฟิกมันคงสุดขีดนะ 60 FPS นิ่งๆ นี่น่าจะได้อยู่นะครับ แต่อันนี้ลุงแมวไม่ได้ลองนะ ก็ไปลองก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครซีเรียสเรื่องตัว frame rate กับกราฟิกนะครับ แต่สำหรับลุงแมวก็ถือว่าโอเคนะครับ เล่นบน Switch 2 ในเรื่อง performance เนอะ เสียงพากย์มีในช่วงเวลาสำคัญแทบจะเรียกได้ว่าแทบจะทั้งหมดนะครับ ที่เป็นช่วงไฮไลท์ของเกม คือก็ถือว่าพากย์เยอะนะ ถ้าเทียบกับเกมอื่นๆนะครับ เกม JRPG อื่นๆเนี่ยถือว่าเหมือนกับตั้งใจแล้วก็มีเสียงพากย์เยอะมากๆนะ ก็ช่วยได้นะครับในการทำความเข้าใจ มันก็สบายกว่าอ่านตัวหนังสืออย่างเดียวอะนะ แต่กระนั้นแล้วนะครับ เกมนี้เนี่ยอย่างที่บอกถึงบอกว่าอยากจะคุยว่ามันเหมาะสำหรับทุกคนหรือเปล่านะ คือมันมี learning curve ที่สูงประมาณหนึ่งนะครับ ถึงแม้แต่ละคนบอกว่าภาคนี้เนี่ยจะเข้าถึงง่ายแล้วนะ คือถึงแม้จะมีเสียงพากย์แล้วนะ ก็แน่นอนว่าต้องพึ่งพาภาษาอังกฤษเยอะนะครับ แล้วก็มีการอ่านที่เยอะมากนะ เยอะมากทั้งการอ่านบทสนทนาเองเนอะ ซึ่งอันนี้อาจจะไม่ได้ยากเท่าไหร่เนอะ แต่มันจะมีพวก tutorial นะครับ การใช้ คอร์สเนอะ การใช้แบบหินแร่ที่เอามาใส่ตัวเราเนอะ การใช้พลังนะครับ ระบบ ต่างๆของเกมที่จะต้องเรียนรู้นิดนึงอ่ะ หรือว่าแม้แต่ background story นะ ที่เล่ามาแล้วบางทีเล่ามาเป็นตัวหนังสือนะ ก็มีให้อ่านกันอยู่ตลอดนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่แค่ต้องอ่านเฉยๆนะ แต่มันต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ คือถ้าเกิดไม่อ่านไม่ทำความเข้าใจพวกนี้เนี่ย ก็อาจจะไม่ค่อยอินเท่าไหร่ เป็นประเด็นอีกอันที่น่าพิจารณา ซึ่งถ้าเกิดท่านผู้ชมซื้อบนตัว Steam PC อย่างเงี้ย ก็อาจจะมีมอดในการปรับภาษาไทยมานะ หรือมีภาษาไทยมาง่ายกว่านะครับ อันนี้ก็อีกข้อหนึ่งที่น่าจะพิจารณาด้วยนะครับผม ลุงแมวยังคิดเลยนะ ระหว่างที่เล่นไปว่า ถ้าเกิดสมมุติเราเล่นไปแล้วเกมนี้มันเป็นภาษาไทยหมดเนี่ย มันคงสนุกดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็จะได้เข้าใจทุกตัวอักษรแบบเข้มข้นนะ แล้วก็จะง่ายขึ้น เข้าถึงง่ายขึ้นนะครับผม แต่ว่า ไม่ยากนะภาษาอังกฤษไม่ยากมากถึงขนาดแบบที่ลุงแมวว่ายากๆอย่างเช่นว่า Triangle Strategy อย่างเงี้ยนะอันนั้นยากนะครับเพราะว่ามันเป็น Old English นะแต่ว่าอันเนี้ยก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นก็เป็นภาษาที่เราใช้กันทั่วไปนี่แหละแต่มันมีให้อ่านเยอะมากกว่าก็แบบว่าโอ้ <laughs> อันเนี้ยก็ต้องบอกเลยว่า learning curve มันค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับก็ต้องอดทนนิดนึงนะต้องค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆตามไปเพราะยิ่งในช่วงแรกๆนะครับที่ต้องไปแบบเรียนรู้สิ่งต่างๆบางคนจะรู้สึกว่ามันถาโถมขนาดลุงแมวเองเล่นหลายรอบนะลุงแมวก็ยังรู้สึกว่ามันถาโถมมาพอสมควรแต่ถ้าเปรียบเทียบกับภาค original ที่ลุงแมวเคยเล่นที่มันเอามา remaster ก็อันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นเยอะมากแล้วนะครับอันนั้นอาจจะโหดกว่านี้มากเนอะเนื้อเรื่องนะครับอันนี้ไม่เล่าว่าเป็นยังไงนะแต่อยากจะคุยเรื่องการออกแบบตัวละครเสียงพากย์อันนี้ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมนะ2ชั่วโมงแรกเท่านั้นนะครับก็ยังรู้สึกว่าโอ้ตัวละครเต็มไปด้วยเสน่ห์นะครับมี background story เนอะแล้วเราก็อยากจะเรียนรู้ต่อว่าเป็นยังไงตัวละครสามารถแบกเกมไปได้นะเราแบบอยากจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เอาใจช่วยนะครับตัวละครต่างๆอยากติดตามเรื่องราวของเขาไปอันนี้ถือว่าทำได้ดีเสียงพากย์ก็ยอดเยี่ยมนะครับแล้วรู้ไหมว่า top tier ถ้าเกิดใครชอบสาย JRPG เสียงพากย์อันนี้รู้มาเล่นเป็นภาษาอังกฤษนะก็จะคุ้นเคยกับเสียงพากย์ของเสียงประมาณนี้อยู่แล้วนะครับถือว่าดีเลยนะดีไม่มีอะไรต้องติกันนะครับกราฟิกการแสดงออกของตัวละครหน้าตานะครับมุกตลกน่ารักความแบบเป็นเมืองบทสนทนาต่างๆโอ้ได้หมดได้หมดนะครับมันดีมากนะมันดีมากถึงแม้จะมีเฟรมตกๆบ้างก็ตามเนอะแล้วก็ในเชิงของ gameplay เนี่ยน่าสนใจนะครับว่าภาคนี้นะครับ gameplay เนี่ยเป็น gameplay ลูกผสมเนอะผสมระหว่าง ตัวคล้ายๆเกือบๆเป็น Hack and Slash ด้วยซ้ำก็คือวิ่งไปฟันดะนะครับใช้ท่าไม้ตายได้เนอะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าพอสู้ไปถึงจุดหนึ่งอยากจะเข้าไปสู่แบบละเอียดนะคือก็สามารถเข้าไปเล่นแบบเป็น Turn Based ได้นะครับซึ่งระหว่างการเล่นเนี่ยเราไม่ต้องเล่น Turn Based ก็ได้นะคือเจอศัตรูลูกกระจอกก็ตีเลยนะครับก็แต่ก็ไม่ได้ตีง่ายนะหมายถึงว่าใช้เวลาตีอยู่ประมาณหนึ่งกันนะครับอาจจะกำจัดศัตรูแต่ละชุดได้นะแล้วก็เก็บค่าประสบการณ์แต่ว่าก็เลือกได้นะมันจะใช้พลังที่ซับซ้อนขึ้นได้ถ้าเกิดสมมติเราเล่นแบบ Turn Based นะครับแล้วก็ในระบบเกมเองอย่างที่ว่ามันมีระบบเลเวลนะแล้วก็มีระบบคอร์สนะครับก็คือเป็นหินแร่ประจำตัวเรานะซึ่งพอประจำตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็เป็นตัว trigger ตัวพลังนี่แหละให้ใช้พลังได้นะก็ไอ้สล็อตของหินแร่มากเท่าไหร่นะครับก็จะสามารถที่จะใช้พลังได้นะอันนี้น่าจะมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนในภายหลังนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีท่าไม้ตายปกตินะครับแล้วก็ ยังมีท่าไม้ตายที่เป็นเหมือนกับถ้าเกิดเราตีศัตรูแล้วมึนๆเนี่ยจะมี follow up นะครับ ก็คือตีเสริมอะไรนะ ตีเสริมตีเพิ่มเนาะ แล้วมันยังมีอีกอันนึงเรียกประมาณแบบ S command S curve อะไรประมาณเนี้ยนะ คือ S attack อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็น ultimate นะครับ มีท่าไม้ตายแบบ ultimate เสริมขึ้นมาอีกก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 layer เนาะของการต่อสู้นะครับ ซึ่งถามว่าการต่อสู้สนุกไหมก็สนุกเลยนะครับ เพลิดเพลิน แล้วก็เกมนี้ก็ต้องเรียนรู้การใช้ยาเนอะการใช้ของด้วยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างยากทีเดียวนะลุงแมวเล่น normal ก็ยังต้องแบบหยุดใช้ยาเป็นระยะนะครับ ถือว่าสนุกใช้ได้เพลินนะ ไม่ได้มีดีแค่เนื้อเรื่องอย่างเดียวนะครับ ลุงแมวนึกไปถึงเกม Metaphor นะครับ ReFantazio นะ Combat ประมาณนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็มีทั้งตัวคล้ายๆเป็น Real Time เนอะแล้วก็ Hybrid กับการเล่นแบบ Turn Based นะถือว่าทำได้ดีเป็นมิตรขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นในภาพรวมนะครับ ถือว่าลุงแมวไม่มีคำถามเลยนะว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ดีหรือเปล่านะคำถามเดียวที่ลุงแมวเล็งต่อไปเนี่ยคือเกมนี้ เป็นว่าที่เข้าชิง Game of the Year หรือเปล่านะครับ ก็อันนี้ต้องเล่นไปแบบสุดๆนะซึ่งไม่รู้ว่าจะเล่นกี่ชั่วโมงจบ <laughs> แล้วก็แน่นอนว่าขออย่าสปอยเนื้อเรื่องอะไรใดๆนะครับ ได้ข่าวว่าChapter 2 น่าจะวางแผนที่จะออกแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดสมมุติเราเริ่มเล่นจากภาคนี้ใช่ไหม เราสามารถไปสู่มหากาพย์หลังๆนะ แล้วก็ จะดีมากนะ ถ้าเกิดสมมุติเขาไล่ remaster หรือว่ารีเมคนะไปเรื่อยๆนะครับ ของทุกภาคไปเรื่อยๆนะแล้วก็ติดตามพร้อมซื้ออยู่แล้วนะครับ เพราะว่าฮาร์ดแวร์อะไรก็มาถึงพร้อม แล้วก็เกมนี้เนี่ยโอ้เล่นได้นานๆคุ้มๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครเป็นสายชอบแต่งตัวนะ ยังมีแบบชุดว่ายน้ำมีอะไรขายแยกอีกต่างหากนะ แต่ว่าลุงแมวก็ไม่ได้ซื้อลุงแมวว่ามันแพงไปหน่อยอ๋อมีอีกเรื่องคือเรื่องราคานะครับ ราคาบน Switch 2 เนี่ยถือว่าเป็นมิตรมากนะ ราคา Switch 1 ปกติอยู่ที่ประมาณ 59 เหรียญนะครับ แล้วก็อัปเกรดเป็น Switch 2 แค่ 1 เหรียญเท่านั้นเอง เกมตกอยู่ที่ประมาณ 60 เหรียญเนอะก็ 1,800 1,900 แถวนั้นนะครับผมยอดเยี่ยมมากนะ น่าจะราคาถูกหรือเท่ากับตัว Steam นะครับที่ 2,100 บาท อันนี้เป็นเหตุผลอีกอันหนึ่งที่ลุงแมวถึงกดบน Switch นะ รู้สึกว่าราคามันดีนะท่านผู้ชมท่านไหนเล่นแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็แบ่งปันประสบการณ์กันมาได้นะ แต่ย้ำอีกทีว่าอย่าเล่าเรื่องนะครับ อย่าสปอยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนก็จะแบบเศร้าเสียใจไปก่อนลุงแมวเนี่ยที่ต้องอ่านทุกคอมเมนต์ก็เวลาเจอสปอยก็จะเศร้านะก็รบกวนอย่าสปอยกันนะครับ จะได้เล่นสนุกๆต่อไปได้เรื่อยๆนะลุงแมวขอลาไปแล้วนะ เจอใหม่วันถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สุขภาพดีทุกท่าน สวัสดีครับผม